นะครับ มันฟังมันมีการแทรกแซงในหลายระดับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ถ้าไม่ตราบใดที่โครงสร้างไม่ชัดเจนรัฐธรรมนูญไม่ชัดเจน
อืม
แล้วยังมีคนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารแอบสั่งการโน้นสั่งการนี้เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่จะ
อืมอืม
บ้านเมืองสงบหรอกครับ
ครับครับครับ
ประชาธิปไตยไม่แท้จริงไม่สงบหรอกครับ
ครับ
คือวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยดูเหมือนเป็นประชาธิปไตยนะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่อ่ะ
ครับครับท่าน
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่เป็นตามกลไกของประชาธิปไตยคุณ
ท่าน อ่า
จอมก็รู้ดีว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร
ครับ ครับ ครับท่านเคยบอกเหมือนกันท่านเคยให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าท่านเองก็พร้อมที่จะถ้ากลับมานะฮะท่านพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้กับทุกฝ่ายแต่ถ้าฟังจากท่านตอนนี้ท่านมีความรู้สึกว่าผมยังมีความรู้สึกว่าท่านก็คงคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะอโหสิกรรมให้กับใคร
ใช่ ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องอโหสิกรรมเรากำลังวิจารณ์กันถึงเรื่องว่า
อืม
กลไกมันจะเดินยังไง
ครับ
ถ้ากลไกวันนี้ถ้าทุกคนเนี่ยวางมือหมดนะและคืนความเป็นธรรมให้ทุกฝ่าย แล้วไม่ต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วกลับไปหาประชาชนนะให้ประชาชนตัดสินทั้งหมดและให้โครงสร้างมันเป็นโครงสร้างของระบบ
ครับ อืม
ประชาธิปไตยที่แท้จริงสักทีเนี่ย
อืม
บ้านเมืองมันก็สงบได้
ครับครับ
แต่วันนี้เนี่ยคือผมสังเกตดูไหมผมไม่ได้อาฆาตใครแต่ผมกำลังบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ถ้าปัญหาอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไม่แก้เอาไม่ต้องอะไรมากเร็วๆนี้เลยนะคุณจอมนะ
อืม ครับ ครับเชิญ
เมื่อ7 ตุลาเนี่ย
ครับ
การสลายม็อบเป็นการหลักตามหลักวิชาทุกอย่างนะ
อืม
มีขั้นตอนมีใช้ แก๊สน้ำตา
ครับ
แต่การสลายม็อบที่ดินแดงตี 4ยังไม่ทันอะไรเลยเอา M16 สาดเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วคนหนึ่งเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
อืม
บอกว่าต้องดำเนินทั้งอาญาทั้งแพ่ง
ครับครับ
ไอ้ทั้งอาญาทั้งวินัย
อืม
แต่อีกหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะครับมีคลิปเสียงตำรวจพิสูจน์มาแล้วว่า
ครับ
รอยตัดช่วงที่ไม่ตัดมีความสมบูรณ์ในตัวเองมีการใช้ความรุนแรง
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืมครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ท่านคิดอย่างไรกับ
คือมันชัดๆอ่ะมันชัดๆอ่ะว่า
อืม ครับ
จะเข้าข้างฝั่งนี้แหละยังไงก็จะเก็บฝั่งนี้ไว้ละ
ครับเข้าใจ ครับครับครับ
อีกฝั่งหนึ่งจะเข้ามายุ่งกัน
ท่านคิดอย่างไรกับสิ่งที่สังคมกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มหนึ่งกำลังจะร้องขอแล้วก็วิงวอนจากท่านบอกว่ายุติการเคลื่อนไหวเสียทีเถอะยุติการทำร้ายประเทศไทยเถอะขอให้สังคมได้สงบแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้
แล้ววันนี้เนี่ยสรุปแล้วก็คือหมายว่าถ้าปล้นอำนาจเสร็จ ก็บอกว่าหยุดเถอะนะไอ้คุณถูกปล้นมือเองจะไปตามเหมือนอย่างนี้ต้องง่ายๆนะสมมติคุณจอมฮะคุณจอมไปปล้นเงินเข้ามา
ครับ ครับครับครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ได้เงินมาปั๊บเนี่ยก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แต่บังเอิญเจ้าทรัพย์มาตามมาว่าเฮ้ยเอาเงินผมคืนมาอันนี้บอกว่านี่เห็นไหมเนี่ยมันมายุ่งกับตามเงินผมเลยกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยโกรธแหวแทนที่ไปอุดหนุนผมอุดหนุนไม่ได้
ครับ
มันถูกไหมล่ะ
ครับครับ
นะฮะมันถูกไหมล่ะ
อืมอืมอืม
คือมันต้องคือต้องดูต้นเหตุ
ครับ
ไม่ใช่ดูปลายทางฮะ
ครับครับ
พอดูปลายทางเสร็จเราสรุปเลยอย่างนี้ไม่ได้
อืมอืมครับ
คือวันนี้เนี่ยจุดอ่อนของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือการศึกษาของเราเนี่ยมันสอนให้คนท่องจำเพราะนั้นมันเลยมี
อืม
knowledge without understanding คือมีความรู้แต่ไม่มีความเข้าใจ
ครับ ครับ
วิเคราะห์อะไรไม่เป็นพอใครพูดอะไรกรอกหูก็เชื่อเลย
อืม อืม อืมครับ
นะมันต้องเข้าใจต้อง
ครับ
ไปหารากฐานเลยว่าหนึ่งเราเป็นประชาธิปไตยอยู่ดีๆใช่ไหม
ครับ
สองบ้านเมืองเรามาดีๆใช่ไหม
อืม
สามมันมีคนเสียผลประโยชน์คนหนึ่งไปรวมตัวกันแล้วก็ขึ้นมาประท้วงและเสร็จแล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะเปลี่ยนอำนาจก็เข้าไปอุดหนุนเข้าไปสนับสนุน
อืม อืม ครับ อืม ครับครับครับ
นะครับพอเข้าสนับสนุนเช่นพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีนะฮะบุคคลที่อยู่ข้างนอก
เนี่ย ครับ
โครงสร้างก็ดีเข้ามายุ่ง
ครับ
พอยุ่งปั๊บแล้วก็หาเรื่องปฏิวัติ
อืม
แล้ววันนี้บ้านเมืองย่อยยับวันนี้เนี่ยก็มาจากหลังการปฏิวัติอะไรแล้วปฏิวัติ
ครับ ครับ เมื่อวัน ครับ
ทุกครั้งเนี่ยคุณจอม
ครับ
ปฏิวัติทุกครั้งเนี่ยเขาไม่ทำกันขนาดนี้
ครับครับ
อันนี้ปฏิวัติทุกครั้งเอาคนที่เป็นปฏิปักษ์การเมืองมานั่งสอบสวน
ครับ
หาเรื่องมาทุกเรื่อง
ครับเมื่อวันที่หนึ่ง
หาเรื่องทุกเรื่องแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผิดก็ไม่ทำอย่างคนสอบสวนผมคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็พบว่าโกงตั๋วเครื่องบินโดยสารก็ไม่สอบสวนจนป่านนี้
ครับครับเมื่อวันที่หนึ่ง
โกงตั๋วการบินไทยก็ไม่สอบ
ครับเมื่อวันที่1กันยายนที่ผ่านมาท่านก็ได้มีรายการเฉพาะของท่านเองนะฮะ Talk Around the World ทางเว็บไซต์ทักษิณไลฟ์แล้วก็พอรายการนี้ออกวันแรกเนี่ยนะฮะทางรัฐบาลไทยคุณสุเทพบอกว่าออกรายการแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณทักษิณคงจะรู้ว่าสุดท้ายก็เป็นการทำร้ายตัวเองแล้ววันปีใหม่ก็ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ได้อวยพรให้ท่านด้วยนะฮะไม่ทราบจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่ในข่าวที่ออกมาบอกว่าท่านนายกอภิสิทธิ์ก็บอกว่าขออวยพรให้ท่าน
ครับ
ทักษิณมีความสมหวัง และสักวันหนึ่งก็คงจะได้มีดวงตาที่เห็นธรรม คิดอย่างไรกับคำอวยพรนี้
อันนั้นวันเกิดผมฮะวันเกิดผมวันนั้นวันเกิดผม
แล้วก็ ใช่ใช่เอาวันเกิดใช่ใช่ครับ
ครับวันเกิดผม
ครับ
ก็
คิดอย่างไร
ผมก็ขอบคุณคุณอภิสิทธิ์ไป
กับความคิดนี้ ครับ
แต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์ดวงตาคุณอภิสิทธิ์คงเห็นธรรมแล้วล่ะ
อืม
ว่าการที่มาเป็นนายกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะก็คงเห็นธรรมแล้วล่ะ
ครับครับ ครับครับทีนี้พูดถึงเรื่องของกลุ่มคนเสื้อแดง ตอนนี้จะเห็นว่ามีการแตกคอกันค่อนข้างมากนะครับคุณจักรภพคุณสุรชัย คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิคุณวีระก็แตกกันออกมาแล้วก็มีการออกมาเป็นการตั้งกลุ่มแดงสยามอันนี้ท่านมองอย่างไรแล้วก็นี่คือพลังอันหนึ่งที่คิดว่ากลุ่มเสื้อแดงกำลังจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรฮะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ คือมันมีแกนนำหลายคน
อืม
ความคิดเห็นต่างกันมันก็ย่อมมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
ครับ
แต่เป้าหมายของคนเสื้อแดงส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แน่นอนมันก็มีความคิดเห็นต่างกันเยอะแต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆเนี่ยเขาต้องการเห็นบ้านเมืองมีประชาธิปไตยไร้ซึ่งความอยุติธรรมแบบนี้แล้วก็ให้ระบบสองมาตรฐานหมดไป
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาต้องการอย่างนั้นคืออยากเห็นการคืนอำนาจให้ประชาชนซะ
อืม
แล้วก็ให้โครงสร้างของระบบทุกอย่างทำงานตามปกติซะ
ครับ
อย่าได้เบียนสองมาตรฐานอย่าให้ใครมีแยกมาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่ากระบวนการศาลเนี่ยเขาสร้างกันมาเป็นเวลา
อืม ครับ
หลายชั่วคนมากนะครับ
ครับอืม
แล้วเขาก็สร้างมาจนเป็นที่ยอมรับนับถือแต่มาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตลกมาก
ครับ ครับ อืม
มันอย่างเรื่องของการยุบพรรคตอนพรรคพลังประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรนะให้สืบพยานเช้าบ่ายยุบ
อืม ครับครับ
ไม่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าองค์กรใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้
ครับครับเรื่องของกลุ่ม
ซึ่งมันไม่มีใครเขาทำกัน
ครับเรื่องของคุณกลุ่มเสื้อแดงเมื่อ2-3
มันไม่มีใครเขาทำกัน
วันที่ผ่านมาคุณจักรภพก็ออกมา พูดเหมือนกันนะครับว่าวิจารณ์กันในกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับบอกว่า ความพยายามของกลุ่มคนเสื้อแดงที่จะให้นำท่านกลับมาประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจจะเป็นฝันสลายก็ได้นะครับความคิดของคุณจักรภพก็บอกว่า ฝันไปเถอะถ้าเกิดท่านทักษิณกลับมา ก็เป็นเป้าของปืนเสียเปล่าๆนั่นก็พูดอย่างนั้นท่านเอง รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้หรือว่าถึงวันนี้ตอนที่ท่านเดินทางอยู่ในต่างประเทศท่านมีความรู้สึกว่ามีคนพยายามที่จะปองร้ายหรือจะเอาชีวิตท่านหรือเปล่า
ในต่างประเทศไม่มีครับ
ครับ
แต่อยู่ในประเทศไทยโดนหลายรอบแล้วครับแต่รอดตายมา
แต่ถ้าเกิดกลับเมืองไทยนี่คุณจักรภพหมายถึงว่าคุณจักรภพพูดอย่างนี้นั่นหมายถึงว่า
อ๋อก็คุณจักรภพก็คงห่วงใยผมว่าถ้าผมกลับมาโอกาสที่เมื่อเหตุการณ์ยังไม่สงบอย่างนี้เนี่ยผมกลับไปผมอาจจะถูกลอบฆ่าอีกก็ได้
ท่านคิดอย่างไร อืม อืม
นะครับซึ่งหลายคนบางคนอาจจะกลัวผม
แล้วท่านคิดอย่างนั้นไหมฮะ
อาจจะกลัวผมไปแก้แค้นก็เลยแอบยิงผมก่อนก็เป็นไปได้นะ
อืมอืมครับ
ซึ่งก็ ผมเองก็ต้องคิดฮะเวลาผมจะกลับไปผมก็ต้องคิด
อืม
ว่ากลับไปแล้วจะมีปัญหาไหมวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณจอมฮะ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะกลับไม่กลับนะฮะ
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเหมือนหนู
เมื่อไหร่นะฮะ
ที่บอกว่าจุดเหมือนหนู
หนูครับ
คนจุดไฟไหม้เผาบ้านเสร็จเรียบร้อย
อ๋อไล่ป่าไล่ครับ
ผมก็ตกใจนะผมเป็นหนูที่ตกใจก็วิ่งเข้าไปอยู่ในโพรงไม้
ครับ
นะครับพออยู่ในโพรงไม้เนี่ยตอนแรกผมก็อึดอัดว่าเคยนอนบ้านอยู่ดีวันนี้ต้องมานอนโพรงไม้
ครับ
แต่ผมนอนไปสักพักหนึ่งผมมีความรู้สึกว่าฝนตกผมก็ไม่เปียกนี่หว่า
อ่า
แดดออกผมก็ไม่ร้อนนี่หว่า
อ่าฮะ
ก็เริ่มปรับตัวได้ว่าก็นอนโพรงไม้ได้เหมือนกันแต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ย
ก็อยู่ได้เหมือนกัน
อยู่ไปอยู่มาเนี่ยผมก็เริ่มหาอาหารกิน
อ๋อเริ่มปรับตัวได้แล้ว
นะครับผมก็ เริ่มปรับตัวเริ่มหาอาหารกิน
อ่า ครับ
ตายหาอาหารอาการกินอุดมสมบูรณ์เหลือเกินผมก็เลยอยู่ของผมได้อะ
ก็ อ่า
แต่ปัญหาคือว่าบ้านที่ไหม้อยู่วันนี้
อืม
เจ้าของบ้านก็ดีนะคนอยู่ในบ้านก็ดีเนี่ยไม่ช่วยกันดับเนี่ย ถามว่าแล้วหนูตายไหมหนูก็ไม่ได้ตายหรอก
อืมอืม
เพราะหนูมันอยู่นอก
อืมอืม ท่าน
หนูนอกอยู่นอกอยู่พงไม้แล้วอ้วนเลยนะ
ครับ อืมท่าน
แต่ว่าที่บ้านเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำยังไง
ท่าน
บอกว่าถ้าจะดับไฟกันแล้วก็บอกว่าให้ช่วยกัน
ครับ ครับ
ดับแล้วบอกว่าดับแล้วจะให้หนูไปช่วยซ่อมแซมบ้านหนูก็ไป
อืมครับ
นะครับเพราะหนูยังไงก็ยังถึงแม้จะอยู่ได้ปรับตัวได้แต่มันก็รักบ้าน
อืม เออ โอเคผมกำลังจะถามคำถามนี้พอดีว่าหนูตัวนี้ยังคงมีความรักบ้านของตัวเองอยู่หรือเปล่า
แน่นอน
ยังคงเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ป่ะฮะ
แน่นอนครับรัก แน่นอนครับรักอย่างสุดๆเลยไม่รักธรรมดาด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณคนที่ยังห่วงใย
ครับ ครับ
คนที่เป็นห่วงผมต้องถามวันนี้ถามให้คนที่เอาเนี่ยไอ้คนเกลียดผมสุดๆเนี่ย
อืม อืม
ลองถามที่ว่าตั้งแต่ผมออกมาประเทศดีขึ้นไหม
ครับ
ตั้งแต่ปฏิวัติแล้วผมเงียบผมไม่ได้ยุ่งอะไรผมไปเล่นฟุตบอลผมอย่างเดียวเนี่ยถามว่าบ้านมึงดีขึ้น